สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้ครับจูนกับพี่เดฟอยู่กันภายในงานบางกอก
ครับ
International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า
ครับผม
นะครับ กับบูธรถจักรยานยนต์ YAMAHA
ครับ
งานครั้งนี้ต้องบอกว่าบูธ YAMAHA เนี่ยใหญ่อลังการจริงๆพี่เดฟ
ครับผม
นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าภายในบูธเนี่ยมันมีรถรุ่นใหม่เปิดตัว แล้วก็มีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง
เป็นไฮไลท์อะนะ
ถูกต้อง อันดับแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
นะครับ เราอยู่กับรถรุ่นแรกที่เป็นการ collab กันระหว่างตัว YAMAHA แล้วก็แบรนด์แฟชั่น street เสื้อผ้า
ชื่อดังระดับโลก
ถูกต้องครับกับ New Yamaha Fazzio X กับ Fila
Limited Edition ครับ
ถูกต้อง คือแบรนด์ Fila เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะคุ้นชื่อแล้วก็อาจจะเคยได้ใส่ในส่วนของตัวเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า
เยอะมากเลย
ถูกต้องเรียกว่าครบเครื่องจริง ๆกับแบรนด์แฟชั่น
ครับผม
street แบบนี้
ครับ
แต่ครั้งนี้ครับมันมาพร้อมกับการ collab กับ Yamaha Fazzio
ครับ
อย่างที่รู้กันดีครับว่า Fazzio เนี่ยคอนเซ็ปต์ของเขาคือ gen ใหม่สไตล์เนี้ย
อ่า
คือเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับคนที่รักในแฟชั่นอยู่แล้ว
ครับผมเป็น automatic บิดอย่างเดียว
ถูกต้อง
ขับขี่ง่ายคล่องตัวอยู่แล้ว
นะครับ ตัวนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่เดฟ
ก็เด่นๆก็จะมีในส่วนของสีสันครับจูนซึ่ง YAMAHA ให้มาที่ค่อนข้างแบบ
ครับ
อ่าเป็นในสไตล์ของ Fila เขาก็จะเป็นในส่วนของตัวสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดง
อ่า อืม
เอามาจับรวมกันนะครับและที่สำคัญคือว่ามันจะมีในส่วนของตัวโลโก้
ครับ
F อะโลโก้เป็นพรายน้ำเนี่ยเรืองแสงที่ข้างรถนะครับผม
อ๋อ ครับ
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งรุ่นอื่นไม่มี
อืม
ที่สำคัญนอกจากนั้นคือจะมีในส่วนของตัว hook หรือตะขอแขวนสัมภาระให้สองจุดเลยเพื่อสำหรับเอาใจแบบสายแม่บ้านสายช็อปสายหิ้วสายแขวนเนี่ย
อ่า ครับ อืม
หิ้วได้อย่างเต็มที่นะครับผม
ครับ คนที่ชอบซื้อของอะไรต่างๆนะแล้วก็นอกจากนี้ครับลวดลายบนตัวรถนะครับพี่เดฟมันจะเป็นคำว่า
ครับ
Fila
อ่า
เน้นๆเลยนะ
ครับผม
ที่ด้านข้าง fairing นะครับ ที่ตัวอกไก่ด้านล่าง แล้วก็ตัวเบาะโดดเด่นมากๆจริงๆ
สีแดง
สีแดง
นะครับ
เนาะ
เด่นแน่นอน
นอกจากนี้ครับพวกขอบคิ้วตัว
กรอบ
ครอบไฟหน้าครอบไฟเลี้ยวต่างๆก็ใช้เป็นสีแดง
อ่า ก็เป็น ครับ
เนาะถือว่า
เพื่อให้ตัดกับตัวรถซึ่งเป็นเหมือนสีน้ำเงิน
อืม ถือว่าเป็นเรียกว่าสามสีเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Fila
ครับ รวมถึงล้อด้วยล้อก็จะเป็นล้อแม็กแล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างแบบเด่นสะดุดตาครับล้อแม็กขอบสิบสองนิ้วนะครับ
อ่า ครับผม นอกจากนี้ก็มันไม่ได้มีแค่ลวดลายบนตัวรถนะครับเขายังมีการออกแบบในส่วนของตัวเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็หมวกกันน็อก
ครับ ให้มา match กันครับ
ถูกต้องเรียกได้ว่าคุณหล่อแน่นอนแบบขี่เป็นแบบ Yamaha Fazzio X Fila จริง
ทั้งคันทั้งตัวทั้งตัวรถนะครับผม
ๆถูกต้องครับ
มีจำนวนจำกัดครับจูน
ครับพี่เดฟ
สองพันห้าร้อยคันครับต้องรีบหน่อย
สอง สองพันห้าร้อยคันโอ้โห
ครับต้องรีบหน่อยครับ
ถือว่าน้อยมากๆเนาะแล้วก็ด้วยต้องบอกว่ารถตอนนี้รถสไตล์สกูตเตอร์แบบนี้มันกำลังได้รับความนิยมจริง
อันนี้ ครับ
นอกจากการใช้งานง่ายแล้วยิ่งมันมีสีสันมีความพิเศษเข้ามาแบบนี้มันยิ่งทำให้น่าขับขี่
มันโดดเด่นสะดุดตากว่าคนทั่วไปด้วยครับ
อ่านะครับแล้วก็ถัดมาดูอีกหนึ่งรุ่นครับกับในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นสายลุยมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับกับ
ครับ
All New Yamaha พี จี วัน
พี จี วัน นะครับ
นะครับที่เราได้ลองทำการขับขี่ไปแล้วนะครับ
ครับผม
คือมันเป็นรถในสไตล์เรียกว่าสายลุยคลาสเล็กนะพี่เดฟ
อ่า
ขี่ไปไหนก็ได้ขี่ทางลุยก็ได้ใช้งานทางดำก็ได้นะครับ
ครับ ทางดำก็ดีนะครับผม
นะครับการมาในครั้งนี้ครับเป็นเวอร์ชั่นตกแต่งที่เรียกว่าติดอุปกรณ์ตกแต่งมาแล้ว
เป็น จากโรงงานให้
เนาะ ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นตะแกรงหลังหรือว่าเป็นตัวบังโคลนหน้าใหม่ตัวครอบไฟหน้าหรือ windshield ด้านหน้าเป็นเวอร์ชันตกแต่งที่ค่อนข้างสวยงามจริงๆตัวนี้นะครับ
อ๋อครับครับผม ครับจริงๆมันก็สวยอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเพิ่มความลงตัวเข้าไปอีกนะครับ
ใช่ครับทั้งนี้ครับก็ยังมีในส่วนของตัวรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนงาน
ครับ
รู้สึกว่าพี่เดฟไปงานเปิดตัวมา
<laughs> New YAMAHA Exciter หนึ่งห้าห้าครับสีใหม่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีใหม่แต่คือต้องบอกว่าไม่ใช่สีใหม่ธรรมดาให้
อ่า ครับ อ่า
option มาใหม่ในส่วนของตัวไฟหน้าก็ใหม่นะครับอ่าแล้วก็มีช่องจ่ายไฟดี
อืม ครับ
ซี Charging Socket เป็นตัวช่องจ่ายไฟแบบอยู่ที่คอนโซลหน้าฝั่งซ้ายครับ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นกุญแจแบบ keyless หรือเป็น
อ่า
smart key ไม่ต้องบิดกุญแจละสามารถใช้เป็นลูกบิดเอาเลยสะดวกสบายครับจูน
อ่า ครับ อ่าคือปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นชินกับว่าไอ้ตัวกุญแจ smart key แบบนี้มันจะอยู่ในรถพวกแนวสกูตเตอร์หรือว่า big scooter
ครับ
แล้วก็ช่องชาร์จช่อง power outlet ตัวเนี้ยก็มักจะอยู่ในรถสกูตเตอร์เช่นกันแต่คราวนี้นะเขาเรียกว่า
ครับผม
sport moped ป่ะพี่เดฟเนาะรถสไตล์นี้กลับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาให้ผมมองว่าก็ถือว่าเป็นอ่าสิ่งใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาให้คนที่อาจจะไม่ได้ชอบรถออโต้
ครับ ปอดมอเป็ด ครับ
ชอบขี่รถเกียร์เครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแบบนี้เนาะผมมองว่ามันก็
ครับ ดูหรูหราแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยอ่าครับผม
ดูดีขึ้นเลย นะครับบวกกับตัวจอเรือนไมล์ด้วยเนาะเป็นแบบ
ใช่
Full แอล ซี ดี แล้ว
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเบาะนั่งแบบเป็นสองตอนนะครับให้ความกระชับแล้วก็ขับขี่ง่ายมากขึ้นนี่
ครับ อ่าก็ตัว
อ่าดูเลย
ลวดลายบนเบาะการเย็บเส้นสายของเขาก็ใส่ความเป็นสปอร์ตเข้าไปด้วย
ครับผมมันจะมีทั้งหมดสามสีครับตัวก็จะมีในส่วนของตัวเนี่ยสีเทา
ครับ ครับ
แล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สี
ดำ
ดำ
เนาะ
ครับผม
ถือว่าโดดเด่นยุคทุกสีแหละอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนแล้วก็แต่ส่วนตัวผมเองผมมองว่าสีตัวเทาตัดเขียวโลโก้เนี่ยก็สวยดีเหมือนกัน
ครับ อ่า อันนี้โฆษณานิดนึงอาจจะมีเห็นในแกะกล่องลองขี่เร็วๆนี้
ใช่ครับแล้วก็
โฆษณานิดนึง
เดี๋ยวมี full review จัดเต็มให้ด้วยตัวนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ถัดมาดูในส่วนของโซน Big Bike กันบ้างครับ
ครับผม
Big Bike ตัวนี้ครับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น หรือว่าที่เรียกกันติดปากว่าอาร์เจ็ด
อ๋ออาร์เจ็ด อาร์เจ็ดครับ
ตัวนี้ครับมาพร้อมเฉดสีใหม่สอบถามมาคือมันเป็นเฉดสีที่ถูกขายอยู่ในฝั่งอเมริกา
โอ้
นะแต่ว่าครั้งนี้ครับมาเมืองไทยแล้วกับเฉดสีที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มความโฉบเฉี่ยวแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึง
ดูมีสีสันมากกว่าเดิมมากขึ้น
ถูกต้องค่อนข้างที่จะสปอร์ตแล้วก็
และดูแปลกตานะ
แปลกตาแล้วก็ผมมองว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ
อ่าแล้วก็ดูแบบน่าขี่มากขึ้นน่าขี่ด้วยครับ
แต่ไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือตัว
ครับผม
เอ็ม ที ศูนย์เก้าใหม่
อ่า
นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันมาแบบในมิติดีไซน์แบบหุ่นยนต์เลยครับพี่เดฟ
อ๋อมาล้ำขึ้นดูล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ล้ำขึ้นทั้งตัวหน้าตาตัวรถแบบบึกบึนเนาะถังน้ำมันใหม่นะครับยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์แบบ
ครับ
ซี พี ทรี หรือว่า cross plane สามสูบนั่นเอง
โอ้ สามสูบครับผม
นะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Yamaha เขาที่ใช้มายาวนานมากกับรถตระกูล เอ็ม ที ศูนย์เก้าก็ที่สำคัญครับอุปกรณ์ติดรถของ
ครับ
เอ็ม ที ศูนย์เก้า ใหม่เนี่ยมันยังมาพร้อมกับคาลิปเปอร์ด้านหน้าของ Brembo นะครับ Stylema นะครับตัวนี้ก็ถือ้ว่าเป็นตัวท็อปเลย
ครับผมเดมโบ โอ ครับ
นะครับช็อคอัพหน้าหลัง Öhlins
แน่นอน
เนาะถือว่าอยากลองขี่เหมือนกันนะครับ
<laughs> ถ้ามีโอกาสก็
เร็วๆนี้คิดว่า เร็วๆนี้คิดว่าน่าจะได้ทดสอบกันนะครับ
ครับผม
อาจจะได้เอามารีวิวให้แฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ได้ชมกัน
ครับผม
นะครับและนอกจากนี้ครับ YAMAHA นะครับยังมีการโชว์นวัตกรรมเนาะ
อ่า
ที่เอาเข้ามาภายในงาน Motor Show ครั้งนี้นะครับนั่นคือในส่วนของตัวโมโตรอยนะครับ
อืมมอเตอร์ลอย
ที่เป็นรถเรียกว่าโชว์เทคโนโลยีเลยเอามาโชว์บนเวทีครั้งนี้ด้วย
เป็นประมาณ concept bike
ถูกต้องครับแต่นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของตัวรถไฟฟ้าอย่าง Yamaha อี ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จอดคู่กันก็จะเป็นในส่วนของตัว Yamaha Neo S
เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ
ครับก็ถือว่าอาจจะรอลุ้นกันว่าอนาคตนะครับ Yamaha เนี่ยจะเปิดขายเมื่อไหร่
ใช่ครับ
แต่ถือว่าดูจากฟังก์ชันต่างๆรวมถึงผมเคยได้ไปขี่ตัว อี ศูนย์ หนึ่ง มาแล้วเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่ารถเนี่ยมันพร้อมขี่อยู่แล้วนะครับรอในเรื่องของความพร้อมหลายๆด้านนะครับเพราะต้องบอกว่าแบรนด์ระดับโลกแบบนี้เรียกได้ว่าเขาไม่ได้จะขายอย่างเดียว
ครับ ครับ
รอความพร้อมหลายๆด้านแล้วก็เรื่องราคานะครับรอลุ้นกันว่าจะขายเมื่อไหร่
ถ้ามีข่าวอะไรเราอัปเดตให้เต็มให้ฟังกันเลยครับ
ถูกต้องครับและนอกจากนี้ครับภายในบูธ Yamaha ครั้งนี้ครับมันยังมีอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องอุปกรณ์ตกแต่ง
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหมวกกันน็อก
หรือว่าใครที่ชอบกีฬาทางน้ำนะ
อ่า
Wave Runner
ครับผม
ก็มีมาขายภายในงานครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับรวมถึงเครื่องยนต์เรืออเนกประสงค์ก็มีนะ
ถูกต้องภายในงานจริงๆมันยังมีรุ่นอื่นอีกมากมายนะครับ X-Max Tech-Max T-Max รวมไปถึง เอส อาร์ สี่ร้อย
N-Max N-Max ก็มีนะครับ
มีเยอะจริงๆไปกระทั่ง Yamaha Finn
ครับผม
นะครับต้องบอกว่ารถใช้งานไปจนถึงรถซูเปอร์สปอร์ตอย่าง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน มีมาภายในงานครั้งนี้
ครับ
แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นต่างๆนะครับมาติดต่อฝ่ายขายที่บูธเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณได้โปรโมชั่นดีๆแน่นอนแอบเห็นโปรโมชั่นแล้วเหมือนกันเยอะมากๆครับกับรถหลายรุ่นเลย
ครับ ครับ
ครั้งนี้ครับผมกับเดฟต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้านะครับจะพาไปชมบูธไหนฝากติดตามมาด้วยทางนักเลงมอไซค์ครั้งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ